คุณเคยเห็นภาพลิ้นที่แบ่งส่วนรับรสชาติต่างๆออกจากกันหรือไม่ แผนที่รับรสนี้ระบุว่าส่วนหน้ารับรสหวาน ส่วนด้านข้างรับรสเค็มและเปรี้ยว และส่วนหลังรับรสขม อย่างไรก็ตาม แผนที่รับรสนี้เป็นเพียงความเชื่อผิดๆ นักวิทยาศาสตร์ด้านเคมีรับรสได้หักล้างความเชื่อนี้ไปนานแล้ว แทนที่จะจำกัดรสชาติเหล่านี้ไว้เฉพาะบางส่วนของลิ้น ตัวรับรสชาติเหล่านี้กลับกระจายอยู่ทั่วทั้งลิ้น จริงอยู่ที่ปลายลิ้นหรือขอบลิ้นจะไวต่อรสชาติเป็นพิเศษ เนื่องจากมีอวัยวะรับความรู้สึกขนาดเล็กที่เรียกว่าต่อมรับรสอยู่หนาแน่น ดังนั้นส่วนต่างๆของลิ้นจึงมีระดับความไวต่อรสชาติที่แตกต่างกัน แต่ความแตกต่างนั้นมีเพียงเล็กน้อย โดยเฉลี่ยแล้ว ผู้ใหญ่จะมีต่อมรับรสประมาณ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น ต่อม ต่อมรับรสมีขนาดแตกต่างกันไป แต่โดยเฉลี่ยแล้วจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งในสามสิบ มิลลิเมตร และความยาวประมาณ หนึ่งในสิบหก มิลลิเมตร ต่อมรับรสบนลิ้นมีลักษณะเป็นปุ่มเล็กๆ เรียกว่าพาพิลล่า ซึ่งมีอยู่ สาม ประเภท ต่อมรับรสรูปเห็ด ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างและปลายลิ้น และมีต่อมรับรสประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต่อม ต่อมรับรสรูปใบไม้ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของลิ้นทั้งสองข้าง มีประมาณ ยี่สิบ ต่อม และแต่ละต่อมมีปุ่มรับรสหลายร้อยปุ่ม ต่อมรับรสรูปวงกลม ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของลิ้น มีต่อมรับรสประมาณ สองร้อยห้าสิบ ต่อม เซลล์รับรสจะพัฒนาจากเซลล์แบบฐานทุกๆ หนึ่งหรือสอง สัปดาห์ เมื่อเราอายุมากขึ้น เราจะพบว่าจำนวนต่อมรับรสลดลง ซึ่งหมายความว่าการรับรู้รสชาติของเราเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ เมื่อเราอายุมากขึ้น เราจึงมักเริ่มชอบอาหารที่เราเคยเกลียดในวัยเด็ก แต่อย่างไรก็ตาม ขึ้นอยู่กับอายุของคุณ คุณอาจเคยเห็นภาพแบบนี้ในบทเรียนวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียน แผนที่ลิ้นนี้แสดงตำแหน่งของตัวรับรสหวาน เค็ม ขม และเปรี้ยวในส่วนต่างๆของลิ้น ซึ่งหมายความว่าแต่ละบริเวณตรวจจับรสชาติที่แตกต่างกัน แผนที่หลายๆแบบเพิ่มรสชาติที่ ห้า คืออูมามิ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบดั้งเดิมก็ตาม แต่การตีความแผนที่ลิ้นแบบนั้นจริงๆแล้วเป็นความเชื่อผิดๆ คุณสามารถพิสูจน์ได้เองที่บ้าน ถ้าคุณเอาน้ำมะนาวมาทาบริเวณที่เรียกว่ารสหวานบนลิ้น มันก็คงมีรสเปรี้ยวอยู่ดี และการวางขนมสายไหมลงบนบริเวณรสเค็ม ก็ไม่ได้ทำให้มันมีรสหวานลดลง แล้วความเชื่อผิดๆนี้มาจากไหน ที่จริงแล้ว ผู้สร้างแผนที่ลิ้นไม่ได้ตั้งใจจะบอกว่าเซลล์รับรสจำกัดอยู่เฉพาะบริเวณใดบริเวณหนึ่ง เขาทำการวัดความไวต่อรสชาติต่างหาก เป็นความจริงที่ว่าปลายลิ้นมีตัวรับรสหวานจำนวนมาก ดังนั้นจึงตอบสนองต่อรสหวานได้ดีกว่าด้านข้างหรือด้านหลังของลิ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าปลายลิ้นจะรับรสได้เฉพาะรสหวานเท่านั้น มันยังมีตัวรับรสสำหรับรสเค็ม ขม เปรี้ยว และอูมามิด้วย แล้วลิ้นของคุณรับรสรสชาติต่างๆ ได้อย่างไร เซลล์รับรสบนลิ้นจะอยู่เป็นกลุ่มๆ กลุ่มละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซลล์ และแต่ละกลุ่มจะรวมตัวกันเป็นตุ่มรับรส ลิ้นของมนุษย์โดยเฉลี่ยมีตุ่มรับรสประมาณ สองพัน ถึง แปดพัน ตุ่ม และเนื่องจากตัวรับรสที่แตกต่างกันเหล่านี้ทำให้แต่ละตุ่มรับรสสามารถรับรสได้มากกว่าหนึ่งรสชาติ